เอ้า นี่เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ายันจังเนี่ยมีแฟนใหม่แล้วน่ะ อ้าวรุ่นพี่สงสัยรุ่นพี่นะคะก็น่าจะเห็นข่าวนะคะว่าตอนนี้นะคะอายาโนะเนี่ยกำลังกุ๊กกิ๊กกับเชฟสุดหล่ออยู่นะคะดูสีหน้าของรุ่นพี่ตอนนี้สิบอกเลยว่ากำลังร้อนรนมากๆเลยใช่ไหมล่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเป็นรุ่นพี่กันบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะความรักอะนะมันก็แบบนี้เลยค่ะรุ่นพี่นะคะก็มีแฟนใหม่แล้วส่วนยันจังนะคะก็กำลังจะ move on ได้แล้วนะคะ อย่างยันจังเนี่ยนะจะมีคนอื่นได้น่ะไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะที่ผ่านมานะยันจังเนี่ยก็ไม่เคยลืมเราได้เลยแปลกชะมัดว่าแต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันเป็นใครกันนะอยากรู้จังเลยว่ามันจะหล่อกว่าเราได้สักแค่ไหนกันเชียวแหม รุ่นพี่นะคะยังไม่เคยเจอพ่อครัวสุดหล่อของเราใช่ไหมคะบอกเลยนะคะว่าหล่อกว่ารุ่นพี่แน่นอนนะคะแถมนะไม่เจ้าชู้เหมือนรุ่นพี่ด้วยนะคะซึ่งเราเองก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ายินดีเลยนะคะที่ยันจังเนี่ยจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะโถทั้งรุ่นพี่ไม่ต้องเศร้าไปนะจ๊ะ อ้าวกลับมาที่ยันจังนะคะรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะยันจังเนี่ยก็เลยมาทำงานพาร์ทไทม์นะคะแล้วก็มาหารายได้เสริมนะคะโดยการเป็นพนักงานในร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะดูท่าทางวันนี้นะคะลูกค้าเนี่ยจะเยอะน่าดูเลยนะคะเนี่ยอ้าวยันจังทำเร็วๆสิจ๊ะฉันหิวนะยะนี่เธอก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยกำลังเร่งมือ ทำซูชิที่จะไปเสิร์ฟอยู่นะคะโหยจะบอกว่าลูกค้าของเราในร้านวันนี้นะคะคือมีแต่เพื่อนๆในห้องของเรานะคะทุกคนก็ไม่แปลกหรอกนะคะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะมาให้กำลังใจเราที่มาทำงานพาร์ทไทม์วันแรกนะคะอ้าวหวัดดีจีจี้ก็คือจีจี้เนี่ยก็มานั่งเฝ้าเราทำงานด้วยนะคะทุกคนคือจีจี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่แสนดีมากๆเลยนะคะนี่เธอรอสักครู่นะจ๊ะฉันเนี่ยกำลังรีบทำให้เธออยู่นะจ๊ะ โอ้ยฉันเนี่ยนะทำงานวันแรกเนี่ยก็เหนื่อยมากๆเลยเนี่ยต้องมาหางานพาร์ทไทม์ทำเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่อยากจะขอเงินพ่อแม่นะเอาล่ะฉันเนี่ยไม่ว่างานจะหนักหรือว่าจะเบานะฉันก็ต้องสู้น่ะรีบทำดีกว่าจะได้รีบกลับบ้านน่ะ ไม่ได้การละฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยเราไปถามให้แน่ใจดีกว่าว่ายันจังเนี่ยคิดดีแล้วหรอที่คิดจะไปเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่รอเราน่ะโอ้โห รุ่นพี่นะคะเป็นผู้ชายที่แบบว่าเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะคะเนี่ยซึ่งแปลว่าวันนี้นะคะรุ่นพี่เนี่ยก็น่าจะไปเจอกับยันจังนะคะแปลว่ารุ่นพี่นะคะก็น่าจะยังมีความรู้สึกหรือว่าเยื่อใยให้อายาโนะอยู่แน่ๆเลยนะแปเดี๋ยววันนี้เราจะพารุ่นพี่นะคะไปเจอกับยันจังเนาะเดี๋ยวเราจะต้องให้รุ่นพี่นะคะแต่งตัวดีๆก่อนนะคะเอาล่ะปีโป้เดี๋ยวพ่อรีบกลับมานะลูกเองก็อยู่บ้านแล้วก็เฝ้าบ้านด้วยล่ะคือถ้าถามปอนะคะปอเองก็แบบว่ายังเชียร์ทั้งสองคนนะทั้งรุ่นพี่แล้วก็พ่อครัวนะคะ คนนี้ก็ผูกพันคนนี้ก็รักใหม่อ่ะแกก็คือแบบว่าเลือกไม่ถูกเลยล่ะ ยันจังอยู่บ้านไหม ฮัลโหลในห้องก็ไม่อยู่หรอเอ๊ะ หรือว่าจะอยู่หลังบ้านหรือเปล่านะมาดูกัน ห้องนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยนะครับยันจังอยู่ไหม ห้องนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยหลังบ้านล่ะ โอ้ ในห้องครัวก็ว่างเปล่าไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยยันจังหายไปไหนนะอีกอย่างนะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละอ๋อ สงสัยรุ่นพี่นะคะจะไม่รู้นะเนี่ยว่ายันจังเนี่ยไปทำพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารใหม่น่ะรุ่นพี่เนี่ยนะไม่เคยจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับยันจังเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูในบ้านสักหน่อยแล้วกันนะก๊อกก๊อกก๊อกอุ้ยประตูเปิดไว้ด้วยน่ะยันจังอยู่บ้านไหม ฮัลโหล หรือว่ากำลังอาบน้ำอยู่หรือเปล่าก็ไม่มีโอ้ยรุ่นพี่คะฉันว่ารุ่นพี่เนี่ยเลิกตามหาเถอะค่ะนี่เดี๋ยวฉันจะพาไปหายันจังเองค่ะเอ้านั่นมัน รถของยันจังนี่นาก็ใช่ยังไงล่ะคะเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะทำไม ยันจังบ้านอยู่แค่นี้แต่ว่าเอารถนะคะมาจอดตรงหน้าร้านจริงๆคือแค่เราเนี่ยเดินข้ามถนนมานะคะก็คือถึงร้านอาหารแล้วนะอันนี้คือยันจังนะคะขับรถยนต์ค่ะไปที่ร้านอาหารนะหรือว่านางเนี่ยขี้เกียจเดินหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคลุยรุ่นพี่หรือว่ายันจังจะมากินข้าวที่ร้านนี้หรอโอ้นั่นยันจังนี่นาอ๋อเราลืมไปเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะยันจังเนี่ยจะมาทำพาร์ทไทม์ทุกวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นี่นาทำไมเราถึงลืมเนี่ยแหมก็รุ่นพี่เนี่ยไม่เคยจะจำเรื่องของยันจังได้เลยนะคะโอ้โหแบบนี้คือน่าน้อยใจที่สุดเลยล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องรอให้ยันจังเนี่ยเลิกงานก่อนแล้วกันนะเฮ้ย นั่นมันรุ่นพี่นี่นาแล้วทำไมรุ่นพี่เนี่ยถึงมายืนหน้าร้านที่เราทำงานอยู่ด้วยล่ะ ก็นั่นน่ะสิฉันว่าฉันเนี่ยคงต้องออกไปคุยด้วยสักหน่อยแล้วล่ะและตอนนี้แหละค่ะยันจังแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยจะได้คุยกันแล้วนะคะหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมานานมากๆเลยนะตอนนี้คือลูกค้าเนี่ยก็ได้อาหารหมดแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราต้องขอตัวออกไปหน้าร้านแป๊บหนึ่งแล้วกันนะสีหน้ารุ่นพี่เนี่ยดูไม่ค่อยดีเลยนะแบบว่าเหมือนคนเศร้าๆเลยแหละหรือว่าจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะสวัสดีค่ะรุ่นพี่ไม่ทราบว่ามาทำอะไรที่นี่คะ คือฉันจะมาถามเธอว่าไอ้ข่าวลือที่เธอเนี่ยมีแฟนใหม่เนี่ยมันเรื่องจริงเหรออ๋อ ก็คือข่าวลือพวกนั้นเนี่ยมันก็คือเรื่องจริงค่ะแต่ว่าฉันกับผู้ชายคนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยนะคะเราแค่เพิ่งเริ่มต้นนะคะทำไมล่ะคะรุ่นพี่ก็ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากจะมาถามเธอตรงๆนะว่าเธอลืมฉันได้แล้วเหรอคือเรื่องของเราเนี่ยมันก็ผ่านมานานแล้วนะคะฉันเองก็เหงาค่ะก็เลยอยากจะลองเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นดูบ้างนะคะเหรอแต่ว่าตอนนี้อ่ะฉันไม่ได้มีใครแล้วนะฉันเลิกกับแฟนคนใหม่แล้วล่ะฮะจริงเหรอคะทำไมถึงเลิกกันเหรอคะรุ่นพี่มันก็ปัญหาเดิมๆแหละฉันมันยังไม่ดีพอน่ะแต่ว่าที่ผ่านมานะตั้งแต่เลิกกับเธอมาน่ะฉันก็มีผู้หญิงใหม่ก็จริงแต่ว่าฉันก็ไม่เคยลืมเธอได้เลยยันจังค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็สายเกินไปแล้วนะคะรุ่นพี่คือฉันก็อยากจะลองเริ่มต้นใหม่ดูนะคะงั้นไม่เป็นไรฉันแค่อยากจะมาได้ยินกับปากเธอน่ะว่าเธอมีแฟนใหม่แล้วยังไงฉันก็ขอให้เธอโชคดีแล้วกันนะยันจัง ขอบคุณค่ะรุ่นพี่ งั้นฉันขอตัวกลับไปทำงานก่อนแล้วกันนะคะ ได้เลยได้เลย งั้นไว้เจอกันนะ เรานะคะก็เพิ่งรู้ว่ารุ่นพี่เนี่ยเลิกกับแฟนคนที่ผมสีแดงสวยๆแล้วนะคะ แล้วในขณะที่รุ่นพี่เนี่ยก็โสด แล้วเราเนี่ยเพิ่งกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับพ่อครัวสุดหล่อนะคะ แล้วแบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงดีคะ อีกคนนึงคือรักใหม่ อีกคนนึงคือรักเก่า แล้วก็เป็นรักแรกของเราด้วยนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะคะ เพื่อนๆจะเลือกคนไหนคะระหว่างรุ่นพี่แล้วก็พ่อครัวนะคะ เย่ในที่สุดนะคะเราก็เลิกงานแล้วนะคะเป็นยังไงทำงานพาร์ทไทม์บอกเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะแต่ว่าก็คุ้มค่าแรงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้รายวันนะคะวันละ200,000เลยนะคะเนี่ย เอาล่ะค่ะงั้นฉันขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะโอ้ยโอ้โห เกือบรถชนแล้วไหมล่ะ โอเค จอดปุ๊บวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งอะนะที่ฉันเนี่ยเจอเรื่องที่น่าตกใจน่ะอยู่ดีๆรุ่นพี่เนี่ยก็มาทำตัวเหมือนกับว่าอยากจะมาคืนดีกับเราน่ะไม่จริงหรอกอย่าเธอนะอย่าไปตกหลุมพรางเลยอย่าฉันว่านะรุ่นพี่เนี่ยก็อาจจะแบบว่าดีแค่แรกๆน่ะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยก็อาจจะใช้นิสัยเดิมๆก็ได้นะงั้นฉันอาบน้ำก่อนแล้วกันนะคะวันนี้คือเหนื่อยจริงๆเลยค่ะเหงื่อเต็มตัวเลยล่ะ สดชื่นจริงๆเลยนะคะอาบน้ำถูจักแร้นะคะทุกคนล้างหน้าล้างตาเนาะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วบอกเลยว่าสดชื่นสดชื่นนะคะชานมอยู่ไหนลูกว่ะตั้งแต่เราเข้ามานะคะเราก็ไม่เห็นชานมเลยนะคะเฮ้ย แล้วชานมหายไปไหนล่ะชานม หุยห้องครัวก็ไม่มีนะคะชานมอยู่ไหนลูกหรือว่าจะอยู่ในห้องแม่หรือเปล่าชานมห้องนี้ก็ไม่มีน่ะเฮ้ยปกตินะคะชานมเนี่ยไม่ใช่แมวที่ออกไปไหนเลยนะคะคือเราเนี่ยเลี้ยงแมวแบบระบบปิดนะคะทุกคนในห้องนอนก็ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่มีเลยค่ะหรือว่าจะอยู่ ห้องใต้หลังคาหรือเปล่า ฉันว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าแมวเนี่ยไม่ได้มีมือเนาะทุกคนห้องนี้ก็ไม่มีนะคะไม่รู้ว่าชานมหายไปไหนนะคะเนี่ยชานมลูกอยู่ดีๆชานมก็หายตัวไปนะคะนี่หรือว่าชานมเนี่ยจะอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าเธอดูซิไหนเอ้าเดี๋ยวทุกคนเราเจอชานมแล้วค่ะเหมือนว่าชานมเนี่ยจะเข้ามาอึในห้องน้ำละค่ะนี่ทำท่าขี้เนี่ยเหมือนคนเลยนะคะคือปอนะคะก็เคยเห็นแมวนะที่แบบว่าไปเข้าห้องน้ำบนโถส้วมของคนนะแล้วคือมันก็ทำได้จริงๆด้วยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะชานมก็กำลังฝึกอยู่จ้ะโถทั้งลูกแม่เนี่ยก็หาตั้งนานเลยเป็นห่วงแทบแย่เลยน่ะไปเร็วไปเร็วลูก เฮ้ย ได้เวลาเข้านอนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะให้ยันจังนะคะ พักผ่อนเนาะทุกคน เพราะว่าวันนี้นะคะ ยันจังเนี่ยทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะ แล้วเธอก็ไม่ต้องคิดมากนะ ยังไงนะคะก็ฝากติดตามเนื้อเรื่องของยันจังต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน